อ้าวอ้ายกลับมาแล้วใครอยากกินลูกกระสุนมั้งเอ่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรเนี่ย เหยียบแม่งเลย ยิง ยิง วิ พุ่งไปหาแม่งเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ก็กูดบาย
จังหวะนี้กูงั้นที่ผืกเลยนี่
กลับสิครับ เจอนี่หน่อยอย่า วิ หลบเหรอหลบเหรอเอ้ยหลบเหรอป่าแม่งอย่า
ไม่บอก
เอาลูกกระสุนอีกคำหนึ่งนะครับ อิ่มแน่นอน ไหนขอดูหน่อยอุ้ยยังไม่ตายเหรอตบแม่งเลยตบแม่งเลย อ๋อนี่ยังไม่ตายอีกโอ้ไปลงไปในชักโครกไป เอ้ยไม่เคยนามือจริงๆเลยอ่ะคิริโตะเรามาสู้รบด้วยกันเถอะนะ
จัดไปเลยพี่เบิ้ม มามันมาแล้ว
เออเข้าไปเลยครับ